พลโทอานนท์ เพชรคำ หัวหน้าทำงานด้านกิจการพลเรือน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความพร้อมบรรเทาสาธารณภัย และภาคีเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 พลตรีสุชาติ พุ่มสุวรรณ ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ 35 ให้การต้อนรับ พลโทอานนท์ เพชรคำ หัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือน ในโอกาสตรวจเยี่ยมหน่วยบรรเทาสาธารณภัย และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ 35 พร้อมด้วยหน่วยทหารในพื้นที่ ประกอบด้วย กรมทหารม้าที่ 2 กองพันทหารม้าที่ 7 กรมทหารม้าที่ 2 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก และหน่วยฝึกนักศึกษาทหาร มณฑลทหารบกที่ 35 และภาคีเครือข่าย ที่ร่วมลงนาม MOU ประกอบด้วย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ ป้องกันจังหวัดอุตรดิตถ์ เทศบาลตำบลท่าเสา เทศบาลตำบลคุ้งตะเภา เทศบาลตำบลน้ำริด และเทศบาลตำบลงิ้วงาม ได้ร่วมมือในการเตรียมความพร้อม ทั้งด้านกำลังพล ยานพาหนะ ยุทโธปกรณ์ ในการเตรียมความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อย่างทันท่วงที และเต็มกำลังความสามารถ ในการเตรียมความพร้อมในวันนี้ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ 35 ได้มีการทำฐานการเรียนรู้จำนวน 4 ฐานการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มทักษะให้กับกำลังพล และภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย สถานีกู้ชีพกู้ภัย การทำ CPR และการใช้เครื่อง AED สถานีการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ด้วยเครื่องมือตัดถ่าง การดับไฟป่า การช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัยทางน้ำ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 35 และภาคีเครือข่าย หวังว่าประชาชนจะอุ่นใจหลังจากเห็นความพร้อมและความตั้งใจของหน่วย ในการเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชน ให้สมกับคำว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ทีมข่าวภูมิภาค รายงาน
ที่มาร่วมต้อนรับคณะผมในครั้งนี้นะครับ จากสถาน